สาธุเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวัง อันว่าโพไพสั่งอย่าได้มีเข้ามาตอง ขอให้เงินทองล้นเกินคนอยู่ในโลก ความทุกข์โศกให้เจ้าเว้นเว้นหาย อย่าได้มีเด้อพี่น้องเอ๋ย อันนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย สัมผัสมาอีกแล้วละแก้วแก่นศรัทธาดี ศรัทธามีบ่มองไม่มีจิตใจบ่เปื้อนฝุ่น เพิ่นทำบุญมือนี้ไปหนาวว่าสิดี มือนี้เพิ่นได้โมทานเอาไว้ หมอนผู้ละหนึ่งใบพร้อมดอกไม้คู่ เงินอีกผู้ละหลายหลายบาท ความสามารถเพิ่นได้จกเอาแบ่งแสดงให้แม่นปอนท่าน สาธุเด้อให้เทวดาอินพรหมลำแย่งกว่าสาย ขอให้โตของเจ้าผู้มาท่านพ้นจากบ่วง ซาตาดวงอย่าตำต่อยบุญนำหอยให้ห่างไกล สาปาทุกโศกให้กำไรหนีป่า หนีไปสาเวนภัยยาสามีเข้ามาไกล อันความเจ็บหรือความไข้หวัดไอให้เว้นห่าง โลกทราบจางกะยาพ่อ สาโนเจ้า ให้มังมีสาเด้อเจ้า แม่นเจริญเด้อ เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยนี่นา สาธุทำบุญในครั้งนี้ก็ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อ ความเจ็บก็จะได้ความไข้ให้เป่าศูนย์ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญธรรมาขาขึ้น หรือว่าสิเฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ร่ำๆรวยๆ ให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเด้อ